หนูกับผักซี่เนี่ยเอามาให้เลยนะไม่เฮ็ดเอาเด้อ หนูสองตัวกับผักซี่นี่นี่ข่อยก้อยเนื้ออะไรนี่ทั้งนี่บ่แม่นก้อยหนูเด้อนี่เด้อก้อยเนื้อเด้อบ่ใช่ท่อน เอา เอาพอตวงเอาให้ เราได้มาสองตัวเอออะไรเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาอืม ปิ้งว่าซั่นอบตว่าแต่ว่าข่อยสิก้อยเอานี่เอาเอาแล้วแล้วตัวนี้เอานั่นได้ผักซี่เอามานำอยู่
อ้อมนั่นแหล้ว
ไปไหน พ่อไปแล้วแล้วได้ก้อยเนื้อ อ้อมตัวนึง ปิ้งตัวนึงเนาะ เอาเอาเมนูเมนูนี่ก่อน ก้อยเนื้อพี่น้อง ก้อยกระต่าย <laughs> ลาบกระต่ายได้นี่ อ้าโธ่ ยังอีกหนูอีกทีห่วยคือหลายแต่หนู ป้าเด็กหน่อยมาหลายแต่บาทนี่ เอา
อันนี้คือบล็อกเบอรี่
ที่เด็ด ที่เด็ดของค่อย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ครับ
เก็บบักแตงบักเถือบักทั่วมากินครับ
นี่ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่
แต่เอาเอาเอา
ฮ้อน
โอ้ยพาลูกๆกิน นั่นไงแม่กิ๊กมาพอดี สบายใจไปไหนไม่เห็นมาเลยวันนี้
ข้าวเหนียวฮ้อนๆคุยไปอย่างทำกันนะ
มาดังไฟก็เด้อเอาคุยมึงดูคุยมึงดูโอ้ยคุยพี่น้องมึงแน่นี่ สูตรจานร้อยพี่น้อง บู๊มาคือสิคุยครับไงแต่พอเอารถรถรถละมันจะคักคำตาสวดหิวเข่าว่าพญาทอนนี่
หิวข้าวตัว
ลาบกระต่ายดิ เบื่อ บาดทั่ว
อืม อืม
ไปจังไหนอื้ออื้อหวานหมอเสียง อื้ออื้อว่าจัน วันรันสบายใจแซ่บป่ะเอาดึกดึกดึกสัน
แซ่บแซ่บ
อบตว่าสิปิ้งหนูกับขัวหนู ในมาสองตัวพอตวงเอาไห้มาพี่น้อง จัดการเลยเจ้าจัดการเลย ขอสิไปดังไฟเด้อสันเด้อ โอเค ไฟติดแล้วเด้อบัดนี้เด้อผู้ใดสิเฮ็ดหนูเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อดังไฟให้แล้วได้บัดนี้ ปาดโธ่ นี่เห็นบ่ข่อยเข้าค่ายลูกเสือข่อยเลี้ยนเก่งกระดอกข่อยดังไฟติดไว้ตัวผู้ใดดังเมื่อนั้นคือนั่นติดแต่ผู้นี่
โอ้ยบ่ติดไว้ยังไงยางในรถรถเป็นเส้นมึงเลย
บ่อันมื้อนั้นแหม
บ่เจ้าใส่ยางในรถเส้นหนึ่งติบ่หั่น
บ่ได้ใส่
ว่ามันเสียไปใส่
<laughs> กาบักพร้าว ข่อยใส่กาบักพร้าวแหม ข่อยมันเสี้ยนดังไฟคือหยังนี่ได้ข่อยเข้าค่ายลูกเสือแหม ติดแล้ว พุ่น ทานกำลังแตกปอแปะปอแปะแล้วนี่ ทานเจ้าบ่กล้าปะ ทานบ่ใจเลยทานนี่ อืมอืมใส่บักใหญ่ๆในรถเอา ทานเจ้ามันหมอดไว้ มันบ่กล้า
ท่านบ่เก่งนี่
เออทานบ่เก่ง ทานบ่กล้าเลย
ท่านใหม่นั่นตัว
ฮะ
ท่านใหม่นั่น ไอ้อีหุ่ม
<laughs> ทานมาอีหุ่มโอ้ยสปอร์ตเด้อ ดีตัวบ่ทานไม่แตกแตกเบิดขึ้น ทานไม่แดงกูนี่แตกเบิดขึ้น ขั้วมันคือคือขึ้นแต่ ปาดขั้วมันคือขึ้นขนาดเลยมันนี่
สามครอบครัว
สามพ่อครัว เขามีแต่สามแม่ครัวในสามพ่อครัว
เมนูเมนูฝรั่งก็มีครับไก่
ทอดยังนั่น
ไก่ป๊อป
โอ้ทอดเห็ดหน่อยตัวนี้
อืมตอนนิดหน่อยเมนูนิดหน่อยครับ
อบตอบตแล้วสิขัวหนู
อันนี้อันนี้เมนู อันนี้เมนูของยังนี่
เออเมนูผู้ใหญ่เราสิขัวหนูใส่ผักซี่ ปาดเถอะ สามพ่อครัวสี่พ่อครัว จ้าร้อยกับปีกหนูอยู่ทางพุ่น
เดี๋ยวแจกข้าวแจกข้าวกัน
เอา แกกบูแกข้าวผม สบายใจไหมคือโทรบ่รับวะ จังไดวะ
ไปเราไปทางทางเรา
<laughs> โทรบ่รับเด้อสบายใจเด้อแอดบ่าวว่าสิเข้ามาอยู่ เอาสามพอขั้วสี่พอขั้ว
แต่เบาสมัยอยู่คนม้วน
เราสิมาแต่กันนวลพุ่นเราไปร้องเพลงอยู่ ไปดูปิ้งหนูค่อยก่อน ปิ้งหนูพี่น้องทั้งนี้นะครับโอ้ ไฟกำลังงาม จวดจักบาทก่อนบาท ไปเบิ่งพอขั้วทั้งพุ่นกำลังยงยางยงยางอยู่ทั้งพุ่น บรรยากาศในเต็นท์รถแปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับบ้านต้นบ้านดงกลางอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีรถโฟกเต่าด้วยนี่นี่นี่ โอ้ยเหลืองอีหุยเลยบัดนี่ จังบ่บัดนี่เหลืองอีหุยแล้ว เอ๊บนี่ปิ้งหนูพี่น้องปิ้งหนู หางมันน่ะ
โอ้ยเสียบเนี่ย
เออนี่ละมองเสียบ มองเสียบผู้เฒ่าตัวนี้ หางมันน่ะ ปาดตัว กรอบดีป่ะ
อืมอืม
โอ้ <laughs> หางหนู หางดุด
อืมเนี่ยของแท้
ของแท้ของแท้
มันมัน
หิวขามาแล้วทั้งนั้น
มัน
มันดี นี่เห็นบ่ล่ะ
แก้ว
อันนี้ขัวหนูใส่ผักซี่
อืม
สูตรอบตเพิ่น
แซ่บ
ขัวหนูใส่ผักซี่ตัวนี้
ใส่ไปกินขม
เอาเสกว่าจะท่อนเสกบัดนี่
ได้ปลาเก่งผมนำ
พี่ครับกินขม
ปาดโธ่แกนขมก็ใส่
อืมผมนำดี
สุดยอดเลย พอจะท่อนเอาขาหลังมาอีกแล้ว เออ
โอ้โห
ปาดโธ่โอ้หายขี้กะ ปาดโธ่อายตรวจๆเลยวะ กินไหมเด็กๆปาดเงาหางเลย
อืมไปเอาหางเดียว
เงาหางอายตรวจๆเลยวะ
เดี๋ยวกินน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดลองมือ
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดปาดหนูจิ้มซีฟู้ด ปาดโธ่
เอาเงยกินหนูไหม
เป็นได้
กินแรดไหม
ครับเดี๋ยวไปเอาเกลือให้กัน
เปิดโธ่ เพีย
พวกมากินของแปลก
ซีมซีมเจ้าซีมไหมกลัว
ขัวหนู ใส่ผักซี่ครับอัน
ปลาเก่งผม
ผักแกนขมซีมาก่อนพี่น้อง
ผมนำลำนี้ด้วย
อืม อืม
ทำไมมันเหนียวเหนียว
สุดยอดสุดยอด
อืมมันเป็นมันมันลูก
ใส่ผักแกนขมอันนี้ก้อยเนื้อ เอา จวดจ้าดดึกดึกบัดนี่ อ่าขมลิ้นดีขนาดเลย
เนี่ยมันจวด
นี่แหละมันจวดนี่
นกผมน้อยจ้ะ
ยังกลมลิ้น ยังกลมลิ้น
เอาปีกหนูจังหน่อยก่อน นี่โอ้แต่ว่าส่วนมันเสียบเลยหนังท้องมันนี่เสียบเลย หนังท้องมันเนี่ย อืม อืมหอมเลย
ปีกมันเสียบ
ออกไปทางเข้ม อืม
ปีกมันเสียบ
อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด
มันไม่จิ้มดิ จิ้มนี่ก็ได้จิ้มนั่นก็ได้
เดี๋ยวทำก่อน กำลังเสียบ
อืมนั่นล่ะจิ้มมา
นี่ อืม
ของแท้เลย กินยัง
กับข้าวแรงพี่น้อง
เขากินยังไม่กินหนู
ครับ สุดยอดสุดยอด
ปิ้งหนู
ไก่มันมาแล้ว
นี่มาอย่างบัดนี้มีหอดน้ำบางมีพอจะทอดเอาน้ำบางมีมาจำ กับอันปลาแดกบวง ตัวก่อนตัวก่อน จับไปนะ ตัวก่อนอืม
เอากินแบบสดๆไปก่อน
อืม
แอปเปิลน้ำตาลชิม
เอาอะไรนะ
อืม บอกขั้นหน่อย
จะได้กัดง่าย
อืม
กรอบอ่ะ
ๆเติม
เจ๊แมงดาตัวเนี่ย
ผลไม้เข้าไปเอาบายบาย
อืม
ลองซิ
เดี๋ยวทีมงานเร็วมันคือเจ้าดา
ไม่ยังมาปีนกับบ่เนี่ย ไฟกำลังงามไม่ยังมาปีนกับบ่เนี่ย
จี้จี้ไหม
กี้เขา
จี้เขาจี้จี้เขาจี้บัดเนี่ย
กี้เขายัดใส่ปลาแดก
จี้เขาจี้พี่น้องมาเนี่ยสุดยอดเลยเอามาจี้เด้อบัดนี้เด้อ ข้าวเหนียวมาจี้ข้าวเหนียวมาจี้ บรรยากาศหนาวๆสิจี้เข่าพี่น้องนะครับขัวหนู
เข้าไหม
จีปิ้งหนูนะครับลาบ ก้อย นะครับบาดนี้ก็สิจี้เขาจี้สันตัวบาดนี่ มาพญาทอนมามาจี้เฮา แล้วกลางละอย่างอีกก่อนพี่น้องนะครับเอา ยามเมื่อแรงยามเมื่อแรงอากาศกำลังดีนะครับอื้อปิ้งหนู นะครับ เอาข้าวมาจีเอาข้าวมาจีเออน่าอยากกินข้าวจี มาเลยมากินข้าวจีเลย จีกับจีท่าเกลือบันพี่น้องก็คักกันแล้ว จีกับจีแล้วได้บัตรนี่เอาพญาทอนปั้นเจ้ายังก็เป็นครูรู้จังสิ
ไหน
นี่เราของเจ้านี่แล้ว
อ๋อถ้าเบิ่งตอนจุดจบ
โอ้เจ้ายัดปลาแดกติ
เออ
อีหมดเลยคักบ่บัตรพญาทอนยัดปลาแดกครับพี่น้อง จานร้อยใส่แต่เกลือซื่อๆพญาทอนเราใส่ปลาแดก อืมสอดไส้ปลาแดกสอดไส้คาราเมล
อยากได้ อยากได้พี่ร้อยลาย แอดบาวตีพี่ร้อย
อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบาดข้ามเอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่เต็นท์รถแปดเจ็ดบุญเลิศค่าเซ็นเตอร์นะครับเต็นท์พักพวกนะครับพี่น้องครับเอา สวัสดียามเมื่อแรงนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องครับจวดจาดฟาดบึ้มครับอีสานบ้านเฮาจวด
คลิปนี้ คลิปนึงที่เขาได้ปลาแดก